สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ พิกัดอยู่บ้านหนองกุงน้อย ตำบลโคกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา มื้อนี้แม่ปอปาไปใส่ปุ๋ยข่าค่ำคืนกันดีกว่าค่ะ
ขี้ไก่ ห้าสิบถุง แต่มื้อนี้เอามาใส่สิบสองถุงก่อน คืนนี้ จะต้องใส่ อ้าวข่า ข่ายังบ่ทันได้เอามาปลูกเพิ่ม นี่จ้ะ เอา ขี้ไก่แบบนี้จ้ะ เค็มอยู่หรอก เค็มคัก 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 ถือว่า อันบ่มีแกบหลาย มีขี้ไก่ ใส่คืนนี้ล่ะจ้าไป สิบสองถุงก่อน ทั้งเบิดห้าสิบถุง เอาใส่ข่าจ้า เอาขี้ไก่ใส่ข่าผสมกับปูนขาวจ้า ขี้ไก่ยี่สิบถุง ส่วนมากขี้ขี้หลายกว่าแกบท่านผู้ชม นี่นี่เอ่อถุงละยี่สิบ ถุงละยี่สิบบาท ขี้ไก่ ขี้ไก่หลายอยู่ เอามาทั้งเบิดห้าสิบถุง ห้าสิบถุงพร้อมที่จะ ใส่ ใส่ข่า นี่จ้า ใส่ข่าเป็นหลุมๆสิ ใส่ลงไป ใส่ข่า วันนี้ใส่ปุ๋ยข่าเด้อค่ะ ใส่ปุ๋ยข่า ใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่น้ำใส่อีก ใส่ปุ๋ยข่าจ้ะ ไป ห้าสิบถุง มาใส่ข่ากันจ้า มาใส่ปุ๋ยข่ากันค่ะมื้อนี้ ขี้ไก่ซื้อมาทั้งเบิด ห้าสิบถุงจะใส่ เบิดจากถุงไรหนึ่งนี่จ้า ไปใส่น้ำกัน เด้อจ้า ท่านผู้ชมจ้า ใส่ข่า ใส่ปุ๋ยข่า ใส่ ใส่เอาขี้ไก่ใส่แล้วก็เอา เอา อัน ปูนขาวผสม ขุดหลุมฝังใส่ ตอนนี้ขณะนี้อยู่ตีสี่ ตีสี่นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ลม ตะเวน ตะวันกำลังสิตก บ่ ตีสี่ตะวันกำลังสิตก ตะวันเต็มดวง เดือน เดือนดาวสาวอีสาน กำลังจะตกดินจ้า แต่ว่าพันได้ตกดอกถึงประมาณสว่างก็พอดีละมั้ง นี่ ดวงและเดือน เดือนและดาว มองบ่เห็นพื้นที่ที่เห็ด แต่ว่าจริงๆเรามองเห็นหมด มองเห็นหมดเลย มันใกล้ตกแล้วท่านผู้ชม สว่างฝนค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง ฝนตกแล้วก็เลยใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ไก่ลองเบิ่งดูว่าคาใส่ขี้ไก่บ่ได้ อยากสิรู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตีห้าหกโมงมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้า ตีห้าแล้วจ้า ฟ้าแจ้งแล้วแต่ว่าเมฆเมฆปิดเพราะว่า ฝนตกเมื่อวานนี่ยังเมื่อแลงท่านผู้ชม แต่ว่าเบิ่งเดือนดู เดือนกลับขอบฟ้ายังไม่ตกเลยจ้า สำหรับ คืน วันพระ พูดเมติมเฮ็ดอยู่สันจอกจอกอยู่ท่านผู้ชมเห็นบ่ จับจับอยู่พุ่นเราเฮ็ดอยู่คลองน้ำเพื่อจะปลูกบักพร้าวแม่ป้าป่าก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคา ใส่ปุ๋ยผู้เดียวก็ได้ดอกค่อยให้เราเฮ็ดคลองน้ำไปให้เราเฮ็ดอันนั้นไป เราเฮ็ดสองฝั่งพุ่นเฮ็ดสองฝั่งนั่นเลย แต่ว่าแม่ป้าป่าสิใส่เหมาใส่ปุ๋ยอยู่ผู้เดียว ใส่ปุ๋ยมันใส่ ต้องเฮ็ดประกบร่องมันดีๆอ่านกลนกลนกลนแล้วก็เอาปุ๋ยวางวางแล้วก็เอานั่นวานอีก ประกบร่องมันให้สูงแล้วให้มันให้มันฝนตกบ่ได้ทางปุ๋ยออกเลยจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่ากลนเป็นเป็นบาดบักจก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกเที่ยนึงตอน ตอนตอนสว่างเด้อตอนหกโมงตอนนี้ยังยังเห็นการ บอการทำงานของใส่ใส่ปุ๋ยบ่ทันได้เห็นมันมืดอยู่ แต่จริงๆแล้วมันมันบ่มืดดอกแต่ว่าอยู่ในกล่องมันมืดไหม อ่านเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกเที่ยนึง ชื่อ ตะวันกำลังจะขึ้น ล่อง ล่องอันนี้มันมืดอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่ง วิธีสีใส่ปุ๋ยกันเท่านึงจ้า สว่างแล้ว เดือนก็ตกแล้วท่านผู้ชม เดือนกำลังสิตก ไปแกล้งอยู่ประเทศใดอีกบูเดือนก็ได้ นี่ นี่ใส่ค่าแบบนี้ท่านผู้ชม บำรุงเพิ่น เคลียร์เคลียร์ออกเอาขี้ไก่ใส่แบบนี้แล้วก็พรวนดินให้เพิ่น เพราะว่าคาเพิ่นแบบว่า บาดเจ็บ ใส่ไปปูนขาวพร้อม ค่ะประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ วันนี้ก็เคลียร์ขี้หญ้าหญ้าที่อันนั้น หญ้าที่เฮ็ดไว้มันก็โป่งอีกแม่นบ่ นี่เด้ ขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็ใส่ ขี้ไก่แบบนี้ ขุดหลุมขุดหลุม นี่ท่านผู้ชม ขุดหลุมละ ขี้ไก่มันสิเค็มเติบอยู่ดอก ก็ได้ใส่ปูนขาวนำ นี่ล่ะ ขุดหลุมประมาณนี้ล่ะ แล้วก็หว่านปุ๋ยขาวขุดหลุมขุดหลุมมันก็เข้าถึงโคนอยู่แล้วเนาะ นี่ ค่าเพิ่นก็สิแบบว่าประมาณ ขุดหลุมใส่อย่างละประมาณ ถ้วยกับไก่หนึ่งถ้วยกับไก่หนึ่งอยู่ นี่ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุม ค่า ค่าสิเป็นแบบว่า เนียน มีใบแหมๆแน่ก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมเพราะว่ามันสิเป็นสิล่ะอยู่ในบ้านก็ใบแหมๆแต่ว่าหัวดกมากเลย บ่มีผล ก็ใส่สุดหลุมขุดหลุมใส่ก็ถม เอาถมเอาแล้วก็เอาหญ้า เอาหญ้าใส่ เอาหญ้าโปกไว้จังซี่ล่ะนี่ ยาวเหยียด ท่านผู้ชมนี่นี่ โปกโปกไว้เลยนี่ ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมตามร่องเอาเคลียร์หญ้าออกน้ำหญ้าเพิ่นกำลังสิหกแม่นบ่ หญ้ากำลังสิหกก็ต้องเคลียร์หญ้าขุดหลุมไว้ขุดหลุมไว้เพราะว่าขี้ฝุ่นเพิ่นสิบ่ได้กระโดดไปใส่เวลาฝนตกมาเสีย ให้ข่าเพิ่นกินเลย ซึมกินเลย ถ้าเฮาหว่านเลยนี่ก็ลงร่องเบิด หว่านก็ลงร่องเบิด อันนี้ม้วนเฮ็ดแล้ว หญ้ามันสิโผล่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮามาสลัดทันบ่ตายแม่นบ่ เนี่ย ถมไว้จั่งซี้เลยเท่ากับเฮาพรวนดินเพิ่นอีกเทื่อนึง มาพรวนเพิ่นอีกเทื่อนึงหั่นน่ะใส่ปูนขาวเลยท่านผู้ชม แม่ปอปาใส่ปูนขาวพร้อม เพราะว่า เพื่อกันเชื้อราอีกรอบนึง บ่ให้เพิ่นมีเชื้อรา นี่บ่ทันได้ถมฝั่งนี้ ฝั่งนี้ถมแล้ว ฝั่งนี้ถมแล้วจ้ะท่านผู้ชมจ้าเพราะว่า เฮ็ดยามมื้อคืนคือเก่าล่ะเพราะว่ามันร้อนยามมื้อเว็นมันร้อน นี่อันนี้บ่ทันได้ขวดหญ้าใส่ถมแต่ว่าก็ถมแล้ว หม้องนี้ถมแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ขวดหญ้าใส่ฝั่งนี้ขวดหญ้าใส่แล้วนี่ ขวดหญ้าหญ้าเพิ่นสิได้เป็นปุ๋ยอีกแต่ว่าถ้าหญ้าเพิ่นบ่ตายอีกแม่นบ่ มื้อนี้แดดอยู่ดอก หญ้าเพิ่นบ่ตายเพิ่นมาสลัดอีกเทื่อนึงก็ได้ มื้อนี้วิธีใส่ปุ๋ย แต่ว่าก็เพิ่นบอกว่าใส่ปุ๋ยเวลาเฮ็ดอันข่าเนี่ยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่บ่ดีเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าสิลองเบิ่งเด้อ ว่าสิดีบ่มันสิได้ผลส่ำส่ำใดแต่ลองเบิ่งท่านผู้ชม ว่ามันสิขึ้นเชื้อราคือจั่งเพิ่นเว้าบ่แล้วมันสิมันสิงามบ่มันสิโอเคบ่จั่งค่อยมาเบิ่งกันอีกกับแม่ปอปาอีกเที่ยหนึ่งจ้ะเพราะว่าก็เหลือหลายอยู่ เหลือหลายเพราะว่าไร่นี่ล่ะเฮ็ดทั้งไร่นี่ล่ะ อันก็ขวดดินเข้าไปนำก็ขวดหญ้าขึ้นขึ้นปกหญ้าที่อั่นเฮาเสียแล้วนะก็ขวดขึ้นมาเป็นปุ๋ยต่อขึ้นมาปกอ่าพี่ติ๋มแล้วก็เฮ็ดอันจะปลูกบักพร้าวเสียหญ้าอยู่รอบคลองย่างไปหาเราก่อนแม่ป้าปาก็เฮ็ดอันนี้สิหลายมื้ออยู่ติค่ะทั่วเสียเพราะว่าขุดใส่ขุดใส่ขุดใส่มันเฮ็ดป่านีดมันอยู่เพื่อจะได้ลองเฮ็ดอันหยังก็สิพยายามเฮ็ดให้มันแล้วในมือสองมือนี่บ่อันโอ้ไร่หนึ่งก็หลายเติบอยู่เด้อท่านผู้ชมเอ๋ยแต่ว่าก็ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นอยากปุ๋ยแล้วเพิ่นอยากกินปุ๋ยฟังอันฟังทั้งมันพุ่นแต่เอามันออกก่อนมันบ่ค่อยขึ้นเท่าฟังทั้งนี้ฟังทั้งนี้ติดน้ำแหมท่านผู้ชมมันก็เลยขึ้นสูงกว่าฟังทั้งมันบ่ค่อยขึ้นสูงแล้วก็เป็นอันเป็นใบฟังทั้งพุ่นเป็นใบใหม่ๆแต่ว่าบ่เป็นผลบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาเป็นอันนี้ถึงจะใบใหม่ก็บ่มีปัญหาหัวใหญ่คือเก่าเพิ่นว่าผู้ใดก็เห็นเออผู้ใดก็เจอปัญหาคือกันฝั่งนี้อยู่ใกล้น้ำเพิ่นสิงามกว่าอยู่ฝั่งทั้งติดมันติดมันสิบ่ต้นใหญ่ต้นน้อยพร้อมต้นทั้งพี่เอาหญ้าออกที่หลังซ้ำยังไงใหญ่กว่าใกล้น้ำเด้นี่พี่ติ๋มเสียอันนี้จ้ะท่านผู้ชมนางเอกข่อย <laughs> นางเอกอันเสียเสียริมคลองริมคลองเพื่อสิปลูกบักพร้าวบักพร้าวสิมาแล้วจ้าริมคลองสองขากฟังต้องเอาอันนี้นั่นมาโอ้เราคือแห้งดีแต่ว่าเราเอาบักจกงัดเลยท่านผู้ชมเราไม่ได้เอาเสียมมางัดให้เราอันเฮ็ดอันนี้แล้วแม่ปอปาใส่นั่นผู้เดียวก็พอ เนี่ยเสียออก เดี๋ยวไปรับบักพร้าว มือ มืออื่นตอนเช้า ไปรับตอนเช้ามาปลูกได้เลยจะปลูกบางนี้ละก่อน ลูกบักพร้าวปลูกนี่ละก่อน ซันเดย์ อัน แต่ไปรับมาแล้วก็มาขุดเคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่ออกไปมันตายตากแดดแบงเจก็เคลียร์ก็ขุด ขุดปลูกบักพร้าวเลย บ่วางคูดอกเอาสี่คูณสี่ก็พอ บักพร้าว นี่ บัตรที่นี่บัตรที่สอง บัตรที่นี่ที่สองอยู่ตอนนี้ประมาณหกโมง ตีห้าหกโมงแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่ปอปาก็ไปเฮ็ดงานต่อก่อนจ้ะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็คือ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แต่ว่าใส่กับอันนั้นน้ำจ้ะ แม่ปอปาใส่กับอัน ปูนขาวพร้อม อันขุดหลุมข้างๆเพื่อนนี่ล่ะ แล้วก็ใส่ใส่ใส่ ป่าแม่ปอปาไปเฮ็ดต่อกันเลยจ้ะเด้อ ลองเบิ่งบัดนี้เฮามาเบิ่งอีกเทื่อนึงฝนตกใส่เพิ่นเพิ่นก็สิซึมใส่หาก ดูดใส่หากอ่ะมันสิสวยงามส่ำใดมันสิเป็นจั่งใด เพิ่นบอกว่าใส่ปุ๋ยขี้ไก่บ่ดีดอกว่าซั่นว่าแต่ว่าก็ลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ลองไม่รู้เราต้องลองรู้ด้วยตัวเอง เฮ็ดการเกษตรนี่ต้องลองรู้บ่มีไผผิด บ่มีไผผิดไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองก็พอ ท่านผู้ชมจ๋าแค่นี้ล่ะค่ะกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมจ๋า พระตีแมงพอดีท่านผู้ชมได้ยินบ่ พระตีแมงฟูน ฝนเมื่อวานเนี่ย ฝนบ่ตกอยู่เป็นอาทิตย์ฝนมาตกใส่ตะไคร่ข่อย แบบว่าเทวดาเหี่ยวใส่หน่อยนึง ถือว่าโอเคอยู่บ่ตกแฮง ตกพอดินลายๆก็ยังพอซุ่มอ่ะนะ ก็พอได้สองมืออยู่มือมาว่าหยอดน้ำข้าวต้มเพิ่น ตั้งแต่ปลูกมานี่สองเดือนนะท่านผู้ชมค่าเนี่ยกระไทยเนี่ยบ้านให้น้ำจักเทีย บ่ได้ให้น้ำเองจักเทีย ปกตินี่ ถ้าปลูกนี่ต้องให้น้ำอะเด้แต่ว่าบ่ได้ให้น้ำที่จังหวะดีจักตลอดเลย คือว่าพอแห้งแห้งแน่เราน้ำก็มาฝนก็มาฝนก็มาสินะ เป็นการดีของการปลูกข่าตะไคร้อยู่ดอก สิมาใส่สายยางคือเก่าบ่เอาแล้วเปลี่ยนแปลง สายยางเมื่อใดมีไอ้ทอมสิเอามันออกเนาะมันงำของเขา แต่ว่าเรารออีกจักเดือนกว่าสั่นเราสิรอให้หัวใหญ่ๆตอนนี้สามบาทสามสิบตังค์ ยายทอมสิได้เงินหลายอยู่ที่จัง มันท่านผู้ชม มันจ๋ามัน นางเอกคอยผู้นะ นางเอกไม่หยุดไม่หย่อนเลย นะคะนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย